สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิ์ประกันสังคม พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับสาระดีๆที่มีประโยชน์กับพี่น้องผู้ประกันตนกับพี่น้องผู้ที่ใช้แรงงาน เลิกจ้างลาออก วิธีคำนวณเงินชราภาพคิดอย่างไร แตกต่างจากเงินกรณีว่างงานอย่างไร คิดเหมือนกันหรือต่างกัน หากพูดถึงเรื่องของเงินชราภาพประกันสังคม ต้องพูดว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคมกันจริงๆนะครับ ซึ่งควรจะต้องรู้และควรจะต้องทราบ เพราะถือว่าเงินที่ผู้ประกันตนจะได้รับคืนเมื่อเกิดสิทธิ์ เมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ เมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือสิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนนั่นเอง ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา จะได้รับเงินชราภาพของตนเองคืนทุกบาททุกสตางค์และทุกกรณี จึงเกิดคำถามกับประเด็นที่ว่ากรณีพนักงานหรือผู้ประกันตนถูกเลิกจ้างกรณีที่ผู้ประกันตนลาออกเองจะได้รับเงินชราภาพคืนอย่างไร ผู้ประกันตนหลายคนผู้ประกันตนหลายท่านสงสัยสับสน เรามาฟังคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ ซึ่งหากผู้ประกันตนที่ถูกเลิกจ้าง หากผู้ประกันตนที่ลาออก หรือพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับผู้ประกันตน จะได้รับเงินชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะลาออกเอง วิธีการคำนวณเงินชราภาพ นะครับ ไม่ว่าจะลาออกไม่ว่าจะถูกเลิกจ้าง การคำนวณ เงินชราภาพไม่เหมือนหรือ คล้ายกับ เงินกรณีว่างงานกันนะครับ ต่างจาก เงินกรณีว่างงาน ซึ่งเงินกรณีว่างงานหากถูกเลิกจ้าง จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนการขาดรายได้เนื่องจากการว่างงาน สูงสุด 180 วันของค่าจ้างรายวันที่ผู้ประกันตนได้รับเท่ากับ 50% ของค่าจ้างต่อวันทำงาน ไม่เกินวันละ 500 บาท หากผู้ประกันตนลาออกเอง ผู้ประกันตนก็จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนการขาดรายได้ เนื่องจาก ว่างงานสูงสุด 90 วันของค่าจ้าง รายวันที่ผู้ประกันตนจะได้รับเท่ากับ 30% ของค่าจ้างต่อวันทำงานไม่เกินวันละ 500 บาทเช่นกัน สำหรับเงินชราภาพไม่ได้กำหนดแบบนั้นไม่ได้กำหนดเหมือนเงินกรณีว่างงาน แต่เงินชราภาพจะกำหนดจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนเป็นหลัก เน้นนะครับเงินชราภาพจะกำหนด เงินสมทบของผู้ประกันตนเป็นหลัก หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไป จะส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ตาม ไม่ต่อเนื่องกันก็ตาม ส่งส่งหยุดหยุดก็ตาม สำนักงานประกันสังคมจะยึดยอดจากจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนเป็นหลัก โดยขออธิบายแบ่งเป็น 3 กรณีดังต่อไปนี้ กรณีที่ 1 กรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่ เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา เมื่อนับรวมกันแล้วจำนวนงวดเงินสมทบเท่ากับ ระหว่าง 1 งวดไม่เกิน 11 งวด ผู้ประกันตน นะครับจะได้รับเงินชราภาพคืนเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพครั้งเดียว แต่จะได้รับคืนเฉพาะส่วนของผู้ประกันตน ที่ฝ่ายบุคคล หักนำส่งเงินสมทบทุกๆเดือนเท่านั้น ไม่มีส่วนของนายจ้างสมทบ กรณีที่ 2 กรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมาเช่นกัน เมื่อนับงวดเงินสมทบชราภาพ นับรวมกันแล้วเท่ากับจำนวน เงินสมทบระหว่าง 12 เดือนไม่เกิน 179 เดือน หรือไม่เกิน 179 งวด ผู้ประกันตนจะได้รับ เงินชราภาพเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนครั้งเดียวเช่นกัน แต่จะได้รับทั้งหมด 3 ส่วนต่างจากกรณีที่ 1 กรณีที่ 1 ได้รับเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนเองเท่านั้น แต่ในกรณีที่ 2 จะได้รับเงิน 3 ส่วนได้แก่ เงินส่วนของผู้ประกันตนที่สะสมทุกๆเดือนที่ฝ่ายบุคคลเป็นคนหักนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือน เงินส่วนที่ 2 ได้แก่เงินสมทบจากบริษัท เงินสมทบจากนายจ้าง ที่ส่งสมทบเพิ่ม ให้กับผู้ประกันตนเท่ากับจำนวน นะครับ เงินสะสมของผู้ประกันตนเท่ากับ ของผู้ประกันตนนั่นเอง และก็ส่วนที่ 3 เป็นเงินสมทบจากทางรัฐบาล ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด และกรณีที่ 3 เป็นกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่ 180 งวดขึ้นไป ผู้ประกันตนจะได้รับเงินชราภาพเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต รับทุกๆเดือนทุกๆวันที่ 25 ของทุกๆเดือน เงินบำนาญชราภาพรายเดือนจะมากจะน้อย ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ของผู้ประกันตนมาตรา 33 ของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ คูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ไว้ที่ 20% และบวกเพิ่ม 1.5% ที่ส่งเงินสมทบครบ 12 งวด นะครับ หวังว่าคลิปนี้ น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับ กับการคิด เงินชราภาพไม่เกี่ยวข้องกับ เงินว่างงาน คิดต่างกันคิดไม่เหมือนกัน เงินว่างงานคิดจำนวน วันที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนเงินว่างงานจำนวนเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับ 90% นะสูงสุด 50% นะครับ 90 วัน สูงสุด นะครับ 180 วันเป็นต้น คิดต่างกัน แต่จำนวน เงินชราภาพจะยึดถืองวดเงินสมทบเป็นหลัก และ การคิดคำนวณ 60 เดือนเฉลี่ยเป็นหลัก นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ฟัง ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ